Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับออมเล็ต
พระมาครอบ
ออมเล็ตอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห
ไทย
อยู่หน้าวัดใช่ไหมออมเล็ตมาเที่ยวงานวัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าพาเพื่อนๆไปเที่ยวงานวัดหน่อยเร็วไป
ท่านเป็นพ่อเก่พ่อแก่ธรรมดาแต่เป็นตึกแล้วไม่ได้เคารพคนที่ตายไปนี่ถึงงานศพเพราะว่าคนตายเป็นครูเราต้องที่อยู่เป็นนักเรียน
อ่าน้องทิเบตไปเลย ตอนนี้พ่อเอ็มก็จะเดินพาเด็กๆไปเที่ยวงานวัดกันนะ เข้ามาถึงก็เจอบ้านลมเลยอ่ะ อุ้ย
อันเนี้ย
เอ้ยบ้านลมบ้านลม
เราก็เรียกว่าพระมาอุตริมาครอบเกียพ่อแก่ให้เรามองลึกๆเข้าไปว่าท่าน
อยากเล่นอยากเล่นนะเด็กๆอยากเล่นนะเดี๋ยวเราเดินเล่นก่อนนะครับ โอ้ของขายเยอะเลย
ก็ให้นึกถึงครูบาอาจารย์ครูภาคครูรักครูจำครูภาคครูสอนครูสักครูเสก
โอ้มีลูกโป่งด้วยนะครับ เพื่อนๆลูกโป่งก็ต้องมาคู่กับสายไหม
ครูลงเวทลงยันครูหมื่นคาถา
แจ่มเลยไหม ระวังรถลูก ออมเล็ต
เออพ่อปู่ฤาษีนารอด
ไป โอ้แล้วก็มีเทมโพลีนยักษ์ด้วย
พ่อปู่ฤาษีตาฤาษีปรัญญโกฤาษีทรงพจน์ตั้งแต่พระองค์อาทรงวิชา
โอ้แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วยเดี๋ยวเราค่อยเดินไปเดี๋ยวเราค่อยเดินไป
ไปประเทศไทยมี
ของกินเยอะเลย
ฤาษีเยอะเหลือเกิน
ของกินเพียบเลยนะครับ โอ้มีกาละแมด้วย
ว่าเป็น ร้อยๆนะ
โอ้ของกินเพียบเลย
เหมือนกับพญานาค
ปลาหมึกปลาหมึก
พญานาคในพระพุทธการมีไม่กี่ตัว
โอ้ปลาหมึกเพียบเลย
มีไม่กี่ตัวหนึ่งนางไปลอยผ่านแล้วก็จบเลย
พอมางานวัดนะครับพระเขาก็จะพูดตลอดนะหรือไม่ก็มัคคทายกเขาจะพูดแบบ
ตื่นขึ้นมารู้ตรงอดีตพระพุทธเจ้ามาบวชกาแปลว่าดำ
ให้คนไปทำบุญกับเขานะครับผมเนี่ยเราก็
นาคราชดำ
มาร่วมงานบุญงานวัดกันนะครับ
นาคราชตัวที่สองจะแผงฤทธิ์กับพระพุทธเจ้าเทวนาโคมานันทนาคราช
ของเล่นเพียบเลย อ่าเราเดินตามเด็กๆไปเรื่อยๆนะครับ
นาคราชตัวที่สามมุจรินนาคราชที่แผ่ความพายป้องกันลมฝนมีความเป็นพระ
อ๋อมีไดโนเสาร์ เราอยู่ที่งานวัด
ไดโนเสาร์มาคู่กับไก่ได้ไงเนี่ย
มาประจำวันเสาร์
วัดหลักสามเราอยู่วัดหลักสามใช่ไหมใกล้บ้านใคร
นาคบวชอย่างนี้ นาคอีกตัวหนึ่ง
บ้านย่า
ใกล้บ้านย่าแล้วโอ้โหดูซาลาเปาร้านนี้ดิ
ที่ แปลงมาบวช
โอ้น่ากินมากเลยแม่อุ
นะแปลงมนุษย์ แล้วก็มาบวชพอขับไหล
นี่พ่อเอ็มแลกตังค์มาเพียบเลย
ใน
เก้าร้อยเก้าร้อยโอ้ดูน้ำนี่มีหลายสีมาก
นะ
มีหมาด้วย
ส้มตำเนี่ยไปตำนานเนี่ย ตำบอกแซ่บถ้าตำนานนี่ไม่อร่อย
รวยรวยจิ้มแล้วรวย
ตำคุกคิกคุกคิก
จิ้มแล้วรวย
แตกๆหน่อยแต่เรื่องตำนานเนี่ยเป็นอย่างนั้นเอาสาธุ
อ่าจิ้มแล้วรวยจิ้มแล้วรวยอ่าไป
อ้าวก็ตั้งจิตตั้งใจให้ดีทรัพย์ของท่านหามาได้ด้วยความบริสุทธิ์นำมาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้จิตใจจำนงตรงทางที่มามุทีแล้วทีนะโอ้มาตัดต่อบันไดกันไปคนละขั้นมาตัดต่อบันไดกันไปสวรรค์นี่ทานังสัพพโสปานัง
นี่นี่เราเจอแล้วพระที่ท่าน ประชาสัมพันธ์อยู่นะครับ นี่ นี่ แม่ได้ทำบุญไหมทำบุญไหม ออมเล็ตออมเล็ตทำบุญหน่อยจับมือหน่อย
การทำทานเป็นบันไดให้ไปสู่ประตูสวรรค์อันนี้เป็นพุทธภาษิตตรัสได้ชัดเจนมากนะสาธุเอามอบของดีที่ลึกเดี๋ยวติดก่อนอธิษฐานก่อน
เอาจับมือแล้ว อ่า อ่าทำเลย อ่าหลวงพ่อหลวงพ่ออวยพรแล้ว อ่า อธิษฐานลูก
พอติดเสร็จแล้วประนมมือไว้ประนมมืออธิษฐานไว้
พนมมือไว้พนมมือไว้
ทำบุญอย่าลืมอธิษฐานเอาต้องแบงค์นี่ต้องแบงค์จับแบงค์ด้วย
อ่า อ่า จับตังค์ด้วยจับตังค์ด้วยลูก
ทำบุญอย่าลืมอธิษฐานทำทานอย่าลืมตั้งใจทำบุญอย่าลืมอธิษฐานทำทานอย่าลืมอุทิศทำบุญทุกชนิดอย่าได้ลืมตั้งจิตอธิษฐานโอกะรับคนลงโอสาธุ
อ่าจับ ขอให้ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะคะออมเล็ต อ่าเจเบตเอาไปอ่า อ่าหลวงพ่อมาให้พระแล้วแบมือแบมือลูก
โอมปุปุทะลุปุโปโอมปุปุทะลุปัญญาพุทธัง พุทธังละมามันมีพุทธังโภคาละมามันมีโอม
สาธุ สาธุจ้าก่อนธุจ้าก่อนธุจ้าด้วย
อ่าแบมือเก็บไว้สาธุอ้าวโอ้ยมากันใหญ่แล้วมากันใหญ่
สาธุไป โอ้ยได้พระแล้วได้พระแล้วไป
นะ โอ้ยสาธุขอโมทนาบุญเด็กก็ทำได้
เป็นไง
เราจะได้ไม่ต้องกลัวผี
ผู้ใหญ่ก็ทำดี ทำบุญให้ถูกที่ต้องทำบุญกันตรงนี้วันนี้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ใช่ท้าวเวสสุวรรณเลยนะเนี่ย เนี่ยท้าวเวสสุวรรณ อุ้ย ไปดูไปดูไปดู
ใจไว้ก่อนนอนจะได้เป็นความ
อุ้ย โอ้โห
ทำให้เกิดสุขทุกทีเกิดดีทุกผลเกิดกุศลทุกคราว
เมื่อกี้พระให้อะไรมากันไหนพระให้อะไรมา
อายุสิบดาวทุกเมื่อทรัพย์ล้นเหลือทุกผลทุกแห่งต่อไปขอให้เป็นเศรษฐี
โอ้ท้าวเวสสุวรรณเลยนะ เอาไว้กันผีได้รู้ไหม
ทรัพย์แท้ทุกแห่งทุกหน โอ้ยสาธุตบมือพระยัง
ท้าวเวสสุวรรณเลยเนี่ยโอ้กลัวกลัวผีไหมให้ผีเลยเอาให้ผีเลย
มากันอีกแล้วนะมากันอีกแล้วพ่อแก้วแม่แก้วลูกจ๋าโอ้มากันทางด้านนี้เฮงเฮงรวยแข่งงานแข่งงานนำมึงเราอยู่วันเลิกงามยามดีทำบุญวันไหนๆและไม่สำคัญว่าวันนี้
เดี๋ยวเราไปโดนดูของเล่นกันนะครับว่ามีอะไรต่อนะ เด็กๆกำลังมองครับชีวิตวัว กระบือที่เขาจะโดนฆ่านะครับ อ่ะให้เด็กๆไปทำบุญ
ทำบุญวันนี้ ดีกว่าวันไหนๆวันพรุ่งนี้มะรืนนี้จะดีอย่างไร
นี่ให้อาหารเขาได้ด้วยนะ นี่ใส่ตู้นี้ลูก
ก็ไม่สำคัญต่อไปตั้งโต๊ะกลางเขารอจำหน่ายทองอยู่ตรงนี้นะวันนี้วันอาทิตย์เขาปิดร้านเยาวราช
อ่า เอาเอากล้วยได้ไหมครับ เอาไปเอาไปให้เขาได้ไหมไป
เขามานั่งจำหน่ายทองอยู่ตรงนี้จ้ะมานั่งจำหน่ายทองลูกหลานแม่ทองใบสะใภ้ตั้งโต๊ะกลางนะเข้ามาดูหน้าดูลูกสะใภ้แม่โต๊ะกลางเป็นไง
ไปเลย เอาเชเบตเอาอันนึง เชเบตแบ่งกันโคลานเอาเร็ว อ่า อ่าให้เขาเลยให้เขาเลย
วันนี้เขาไม่ได้ขายทองเยาวราชเขาปิดวันเลย
เอาแล้วครับเอาแล้วออมเล็ตจะให้น้องวัวแล้วเราได้ไถ่ชีวิตเขาแล้วนะครับ
นะทุกคนเดินกินอย่าปิดแล้วมืดขายขายดีเดี๋ยวคนก้มเนี่ยลูกหลานแม่ทองใบสะใภ้ตั้งโต๊ะกลางอันนี้นะ
เราได้เอาตังค์ไถ่ชีวิตเขาเร็ว โอ้ เขาหิวเขาหิว
ออกจากร้านมาเพื่อจำหน่ายทองวัดหลักสามโอ้โห
เขาหิวเอามาปะให้เองมา
หลวงพ่อไปยืดเส้นยืดสายเหรอ
เขาหิว อายืดได้เลยเหรอครับ
อาจารย์สมัยอาจารย์สมัยท่านบอกว่าตอนเย็น
อ๋อไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
อยู่บนภูเขาตอนเช้าอยู่ที่ถ้ำตอนค่ำ
ไม่เป็นไรให้ตัวนู้นด้วยให้ตัวนู้นด้วย
ท่านไปบำเพ็ญธุดงค์อยู่ป่าช้า
ออมเล็ตออมเล็ตให้ตัวนู้นด้วย
เนี่ยกราบพระรัตนามาวันนี้พวงน้ำมนต์ของขลังของนางของดีอุ้ยทางด้านโน้น
ใกล้ๆไปใกล้ๆเขาไม่ถึงเขาไม่ถึง โอเค
อย่าให้กินเยอะมันไม่อิ่มก็ให้ลูกสองลูกพออุ้ยเด็กๆนานๆจะเห็นทาสอย่าได้อดอย่าได้อยาก
โอเค อ่าน้องเชเวตด้วย กินไปให้เขา อ่าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเก็บเองเขาเก็บไม่ได้ดิ
นะอย่าเป็นทาสเป็น อย่าได้เป็นทาสไทยนะให้เป็นไทยอยู่เสมอเสมอเออ
เดี๋ยวพ่อบีบให้แล้ว ไปไปลูกไปไป
เอาสาธุร้องเพลงไทย
ตีละครั้งเลย
เวลาปวดปัสสาวะก็ไปปัสสาวะที่สุโขทัยเออตัวหลังนี่ไม่ต้อง
ดัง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  โอเค ให้น้องบ้าง
ไม่ต้องเออ
ให้น้องบ้าง
บางคนบอกอะไรไทยไทยหมดโอ้ยสาธุว่ายังไงเจ้าขา
เอาให้น้องตีน้องตี โอเค
ว่ายังไงโอ้ยแล้วอย่าลืมนะเจ้าขาเย็นๆเนี่ยหา
ไปเดี๋ยวเราไปหาน้ำล้างมือกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้พระมาคนละองค์แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้กินอะไรแล้วก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะตอนนี้เรายังเดินไม่ทั่วเลยนะครับเดี๋ยวเราก็พากันไปเดินต่อนะเฮ้ยมีน้ำเปล่าเราต้องซื้อน้ำเปล่าแล้ว เอาน้ำเปล่า มีน้ำเปล่าแช่เย็นมีไหมครับ อ๋อเขาเพิ่งลงครับยังไม่เย็น น้ำเปล่ายังไม่เย็นเลยเดี๋ยวมาซื้อใหม่ครับไปรอน้ำก่อนเดี๋ยวน้ำเขาเพิ่งมาลูก นี่นะครับพ่อเอ็มก็เอาตังมาเก้าร้อยตอนนี้หมดไปสองร้อยแล้วตอนนี้ก็ซื้อน้ำนะครับยังไม่ได้เลยเลยทำบุญไปสองร้อยแล้ว ตอนนี้เด็กๆกำลังไปดูเจดีย์นะครับไม่รู้เลยเหรอว่าเป็นที่เก็บกระดูกนะรู้ไหม นั่น ครับผมครับ ฮะรู้ไหมนะว่าคืออะไรนะ แม่อูแม่อูอันนี้คืออะไรอะเจดีย์ตรงเนี้ย
อันนี้คือที่เก็บกระดูกของคนตายค่ะ
ใช่ไหมเขาจะมีรูปติดด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วเด็กๆไปเล่นนี่ถูกไหม
ไม่ถูกต้องค่ะลูก
เออระวังเขาจะมาหาที่บ้านนะขอโทษเขาด้วยนะ
อย่าไปยุ่งกับเขานะ
ขอโทษด้วยขอโทษเขายัง เด็กๆกำลังตกใจนะครับพอรู้ว่าเจดีย์อันนี้เป็นที่เก็บกระดูกของ คนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับเด็กๆเขาก็คงไม่รู้เนาะ เอาเต้นเร็ว เต้นตลกตลกหน่อย ใส่ก้นด้วยใส่ก้นด้วย ใส่ก้นใส่ก้นจะเป็น เอ้าเอ้าแม่ว่าดูลูกเต้นดิ เดี๋ยวมาเลย เอาเต้นเร็วเต้นเร็ว
ขอให้หล่อขอให้สวยมาเยอะนะเดี๋ยว
เอเบ็ดกลัวไหม
มีพระธาตุ
มาแล้วครับมาแล้วครับไป
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจดีย์ชเวดากองนะก็ไปหาน้ำปจี
ไป ออมเล็ตนั่งกับเชอร์เบตเลย
มะพร้าวสีทอง
ไปเข้าไปเอาตั๋วเอาตั๋วให้เขาเอาตั๋วให้เขาเอาตั๋วให้พี่เขาเร็ว
อุสาธุอันนี้ โชคดีนะมิงกระบาขันยาสวัสดีนะครับ
โอเคครับ อย่าให้เด็กเอาแขนออกนะครับอย่าเอาแขนออกไปนะ
โชคดีเก็บเอาไว้เถอะ ท้าวเวสสุวรรณ
เอาแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ยุคนี้ มีดังสองอย่างผีกับยักษ์
แม่วัว แม่วัวบ๊ายบาย
ผีคือไอ้ไข่วัดเจดีย์โอ้โหรูปไก่รูปอะไรแต่วัดไหนเอาไอ้ไข่วัดเจดีย์ไปประดิษฐานไม่ว่าของเล่นปืนกลไม่ว่าประทัด
โอ้ เชอร์เบตเชอร์เบตไม่เห็นกลัวเลยดูออมเล็ตดิ อ้าออมเล็ตกลัวมากเลย
ไม่ว่าชุดทหาร
โอ้โห
นะหนึ่งมาจากพระคาถาที่นบัญชรสุตักกาโมเขาจะบอกในเท้าการบูชาท้าวเวสสุวรรณจริงๆมีมานาน
เออ เชอร์เบตไม่เห็นกลัวเลย
นะมีมานานนะเป็นหนึ่งในเท้าจตุมหาราชพรทิศทั้งสี่
สนุกไหม อ่าโอ้ยโอ้ยค้าง ค้างอยู่ข้างบน
ใน เรื่อง
เอา
ของสวรรค์ชั้นจาตุมมีมาแล้ว
ลงไปไม่ได้ ค้างแล้ว
นะเพราะนั้นท้าวเวสสุวรรณนี้เป็นผู้ที่มั่นคงีในทางพระพุทธศาสนา
เอา ค้างแล้วทำยังไงด
ไม่ใช่ยักษ์เกเรเกตุมนะไม่ใช่ยักษ์เกเรเพราะฉะนั้นท่านบอกว่า
ค้างแล้วน้องเชอร์เบต เอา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 
ใคร ที่จะมาเกเรทำร้ายพระทำร้ายคนบริสุทธิ์ที่ทำสมาธิ
โอ้ยลองไม่จริงนี่นะ ขอดูหน้าหน่อยสิชอบไหมครับ
จึง เชิญคาถาอาตาดาปริต
อย่าอย่าเพิ่งปิดนะเปิดไว้ก่อนขอดูหน้าหน่อย
มาให้สวด สวดไม่ได้โยมก็พูดว่าเวสสะพุทธะคุ้มครองป้องกันของภัย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้
นะอันตรายไหวแล้วโยมโอ้ยสาธุ
ย หมดแล้
นะ
ว
ปิดทองหลวงพ่อค่อยๆปิดค่อยๆปิดนะ
โอ้นานมากนานมาก
เหมือนที่หนึ่งจำไว้ว่าสุวรรณตา
ไปค่ะไป
ผิวพรรณดีรูปสวยรวยทรัพย์
ดูประทัดแล้ว
ใครไปเท่านั้นเอง
อันนี้เขาเรียกว่าโอ่งโอ่งลูกโอ่ง โอ่ง
การเสกการเจิมที่ว่าเสกคาถาที่นาน
เรียกว่าโอ่งลูก เด็กๆกำลังเลือกซื้อประทัดอยู่นะครับ
เป็นมงคลสมควรถูกต้อง
เอาไฟเย็นสองอันนะหยิบให้พี่เขา
นะก็ตกอยู่แล้ว
อ่าแล้วก็พึ่งหนึ่งกล่องอ่าเอากระเทียมคนละกล่องค่ะกระเทียมกระเทียม
ตอนนี้คนกำลังมาเยอะเดี๋ยวจะให้โฆษกเกียรติพดังอาจารย์ตือ
อ่าพี่หยิบให้แล้วพี่หยิบให้แล้ว
อันนี้เรียกว่าคบหาดูใจกันมานาน
นี่เอางูไปเทสกล่องหนึ่ง อันนี้คืออะไรครับ
อาจารย์ตือ
ไฟเย็นครับจะเป็นเป็นสีครับ
ไฟเย็นเป็นสีสีอันนี้แพ็คเท่าไหร่นี่
ระดับปรมาจารย์
มันอันละสองบาทอะครับ
เรื่องในการพูดเนี่ย
อันละสองบาทใช่ไหมเอาไปคนละคนละสองอันไป
นะรู้จักกันมานานนมแล้วนะ เออสาธุตอนนี้
เหมาเหมา
นะอาจารย์เตอเอง
แล้วอันนี้อะไรระเบิดควันเหรอครับ
ให้พูดตอนหัว
มันจะเป็น
นะ
ยังไงครับมันจะ
รูปหล่อเสียงหล่อ
วางแล้วแล้วมันมันดังอะครับ
อ๋อดัง อันนี้ดังๆเราไม่เอา อันนี้มันจะหมุนๆอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับ
อันนี้ตัวเท่าไหร่โอ้
อันละบาทครับ
อันนี้เอาไปกี่อันดี
ห้าอัน
อ่า เอาไป เอาไปหมุนๆดู อ่ะเอาไปหกอันนะ
เมื่อสักครู่
อ่ะให้พี่เขาจิ้มเครื่องคิดเลขหน่อย
เป็นถ้อยสุนทรวาทีของท่านพระอาจารย์วิมล
เท่าไหร่ละ อันนี้หกอัน เอาไปอีกสองเป็นเจ็ดสิบพอดี
ได้ชี้ช่องบอกทางบุญทางกุศล
อ่า อ่า นี่เขาจิ้มอยู่ดูเขา
ให้กับสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย
โอ้แถมเยอะเลยครับ โอ้โห หน้าวัดครับ
ที่ได้เดินทางหลั่งไหลกันมาร่วมกลางก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนทอง
มาซื้อได้ครับมา เล่นสนุกไหมครับ มางานวัด ชอบไหม โอเคนะครับ คลิปนี้พ่อเอ็มก็
เข้าไปไหว้พระปิดทองพระของหลวงพ่อสำหรับ
พามาเที่ยวงานวัดนะครับ สนุกไหม ชอบใช่ไหม โอเค คลิปนี้พ่อเอ็มแล้วก็ออมเล็ตขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ในค่ำคืนวันนี้มหรสพไม่ว่าจะเป็นดนตรี
สวัสดีครับบ๊ายบาย